เอาแล้วพี่น้อง จารต้อมถอยตะเลิดตกบวก ตกบวกขี้ต้มพี่น้อง บิดบ่ไปเลยพุ่นนะ ได้ยินแต่เสียงทอแปรดแปรดแปรด พ่อแต่ยางออกมาเบิง ตกบวก ตกบวกภาษาไทยก็เหมือนตกหลุมนะคะ หลุมโคลน ที่เทไปนะคะ นี่มีแต่ขี้โคลนเลยนะนี่ นี่ตรงนี้โคลนเทเทตรงนี้แล้วมันก็จะไหลลงมา เนี่ยเต็มเลย ไปดูใกล้ๆกันค่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันแข็งหรือเปล่า หรือมันไม่แข็งตัว มันมองเหมือนดินแข็งแต่มันไม่แข็ง นี่
แล้วก็บอกเห็นพากันนั่งเหงาอยู่ก็เลยจัดช็อตเด็ดให้ซะหน่อย
เจ้าลิโตน เจ้าลิโตนข่อยตีตาลิโตนเนาะ
เห็นมาหลายมือแล้วไม่ได้ช็อตเด็ด
เออ จัดไป ถอยน้อยโพดสนะคือว่าเด็ดๆก็นี่แน่
โอ้ ถ้าลงไปนู่นได้นะครึ่งลำเลย หายไปครึ่งตัวแน่นอน ถ้ามาจุดนี้ก็ปลอดภัยแล้ว
ฝั่งนี้นะคะเอาไม้มาดันไว้
อ่าเพราะว่า
ถ้าไม่ดันก็ถอยลงไปเละตุ้มเปะเลย
ป้องกันรถ
น่ามีแต่โคลนที่
ไหล
ทีมงานเอามาทีนะคะ เละเอาแวะอาวาน
โคนที่เท โคน ที่เทไว้
จารต้อมว่ายานมูเจ้าบ่ได้คลิปว่าสันว่าพี่น้อง อ้า
ข้างหลังมันก็มีนะเวลาเราเวลาล้อมันหยุดปุ๊บมันก็เอาไอ้ตัวนั้นมาด้วยแล้วมาอยู่ข้างหน้า
ยังมามาอีกว่ะ
บ่เราบ่ฮู้หรอวะ ขี้โคลน มันรื่น มันรื่นพี่น้อง จารต้อมว่ากำลังแล่นม่วนๆเลยกำลังได้เที่ยวหมู่บ้านได้บ่ได้เที่ยวฝนตก บัดมือได้เที่ยวติดลมบัดนี้ งานงอก เดี๋ยวรอรถแบ็คโฮมา แบ็คโฮยังไม่มาค่ะตอนนี้
วิ่งคนเดียวด้วยวิ่งสองคันมันก็ได้ช่วยกันดึง
ข้าจะว่าโทรศัพท์
ฮะ
ข้าจะว่าโทรศัพท์กับส่ง
ว่า อ๋อมาจะคุยกับเสี่ยตง
สรุปแล้วมัวแต่คุยมือคุยโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยววุ้นจะเดินไปเรียกจานให้ จานต้อมนะคะ
เดินรีบเดินแกจะลงไปข้างล่างแล้วนะ
นี่วุ้นโบกแล้วนะคะ นี่โบกเรียกแล้ว ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่า มาพี่ โบกแล้วค่ะ เดี๋ยวก็คงมา ถ้ามีรถสองคันมันก็จะ ไม่ต้องเรียกรถแบ็คโฮนะคะ เราก็ใช้รถอีกคันหนึ่ง แต่ว่าไอ้นี่มีอยู่คันเดียว ก็ต้องใช้รถแบ็คโฮมาดึง คือเก่า งานนี้ต้องเรียกเจ้าวาเลนไทน์มาช่วยนะคะ มาแล้ว ลมแรงนะคะ ถ้ามันมีเสียงลมก็ต้องขออภัยด้วยเด้อ ลมมันแห้งพี่น้อง วาเลนไทน์มาแล้ว เดี๋ยววุ้นไปใส่ถุงมือก่อน มาแล้ว รถคันนี้เหมือนมันเป็นสีเหลือง แล้วเขามาทาสีเขียวใช่ไหมคะ เอฟ ซี ถ้าใครดูคลิปนี้บอกวุ้นหน่อยเด้อ แต่วุ้นมองไปเหมือน เหมือนมันเป็นสีเหลืองมาก่อนแล้วทาสีเขียวอ่ะ ใช่ไหมคะ บอกแล้ว อย่าฆ่าแต่คุยเป็นไหนแบบเนี้ย <laughs> จานตอบ ต้อมหมอความบอกมัวแต่คุยกับทอทงนะคะ ถอยเตลิด เอาเอาเอา โอ้ ขึ้นได้แล้ว แดดร้อนมากเลย ตอนนี้ต้องรีบเข้าร่ม สลักก็จะหลุดนะคะ สลักหลุดบ่อยมากเลย แต่วาเลนไทน์
น้ำน้ำ เอก็ไม่เย็น
แอร์ก็ไม่เย็นอีก
ยิ่งเปิดยิ่งร้อน
แอร์เสียติ
เติมพลังก่อน